เรียนคณะกรรมการประเมินที่เคารพ ข้าพเจ้า นายทองเพชร นางสีคุณ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนให้เป็นไปตามระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง ตามตำแหน่งและวิทยาฐานะ ในรายวิชาการงานอาชีพกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่ โดยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ตามหลักสูตรสถานศึกษา ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ชั้นปีและช่วงชั้น ด้วยการนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้มาใช้แก้ปัญหาในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีผลการเรียนรู้ที่สูงขึ้น ข้าพเจ้าจึงขอเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนรู้ตามวิดีทัศน์บันทึกการสอน ซึ่งสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ สภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้โดยศึกษาหลักสูตร สถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการนำหลักสูตรมาวิเคราะห์ และออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติ จนเกิดทักษะที่จำเป็นในการจัดการเรียนรู้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งนี้จากการสังเกตการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และการติดตามผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนพบว่า นักมีนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ตามรูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ครูได้ออกแบบการเรียนรู้ไว้ แต่นักเรียนไม่สามารถคิดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสร้างแนวคิดใหม่ๆ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นอกเหนือจากที่ครูมอบหมายให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติในชั้นเรียนได้ จึงทำให้การนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีปัจจัยแวดล้อมและสภาพปัญหาที่แตกต่างกันตามบริบทของพื้นที่ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้น้อย นักเรียนขาดทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ขาดทักษะการฝึกปฏิบัติ ทักษะในกระบวนการทำงานโดยเฉพาะทักษะการทำงานกลุ่ม ขาดทักษะด้านการคิดสร้างสรรค์ ขาดการวางแผนในการทำงาน ไม่เห็นคุณค่าของทรัพยากร ที่มีอยู่ในท้องถิ่น ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำ ที่มาหรือแรงบันดาลใจ โดยจากความมุ่งหมายของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เป็นกลุ่มสาระที่ช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง สามารถนำความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิตการอาชีพมาใช้ประโยชน์ในการทำงาน อย่างมีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถแข่งขันในสังคมไทยและสากล เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และการทำงานมีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียงและก็มีความสุข จึงเป็นที่มาให้ข้าพเจ้า ได้มีแนวคิด ที่จะริเริ่มพัฒนาปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้สอดคล้องกับความมุ่งหมายของกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ตลอดจนนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ลดรายจ่ายสร้างอาชีพ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว ด้วยเหตุดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงได้นำปัญหาเข้าสู่ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อขอคำแนะนำจากครูผู้มีความรู้ และใช้กระบวนการแก้ปัญหาอย่างมีหลักการ โดยได้ทำการศึกษาหาความรู้นำมาออกแบบการเรียนรู้ ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นโครงงาน นักเรียนได้ฝึกทักษะฝึกคิดอย่างสร้างสรรค์ และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง หรือเป็นกลุ่มให้มากที่สุด รวมทั้งใช้การวัดและประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อทำการประเมินและพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง จึงได้ริเริ่มพัฒนาโดยจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน ร่วมกับแนวคิดเชิงนวัตกรรม นำมาใช้ในการพัฒนานักเรียนดังกล่าว ทฤษฎีการเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาโดยการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน ร่วมกับแนวคิดเชิงนวัตกรรม เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน ได้ยึดแนวทางของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ที่กำหนดการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน สี่ ขั้นตอน คือ ขั้นนำเสนอ โดยเป็นขั้นตอนที่ผู้สอนให้นักเรียนศึกษาความรู้ กำหนดสถานการณ์ดูรูปภาพ ขั้นวางแผน เป็นขั้นตอนที่นักเรียนร่วมวางแผนระดมความคิด อภิปรายหารือข้อสรุปของกลุ่ม ขั้นปฏิบัติเป็นขั้นตอนที่นักเรียนปฏิบัติกิจกรรม สรุปรายงานผล ที่เกิดขึ้นจากการวางแผนร่วมกัน และขั้นประเมินผล ซึ่งเป็นขั้นตอนตามสภาพจริง โดยครูและเพื่อนร่วมกันประเมิน ทั้งนี้ครูได้นำแนวคิดเชิงนวัตกรรม มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยการกำหนดสถานการณ์ปัญหาใช้สื่อรูปภาพ ผลงานต่างๆ มาใช้กระตุ้นให้เกิดการคิดในชั้นเรียนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้สร้างสรรค์ชิ้นงานตามจินตนาการ เป็นไปตามที่โจทย์หรือสถานการณ์กำหนด ด้วยการออกแบบและสร้างชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ ที่มีลักษณะแปลกใหม่ที่ไม่ซ้ำใคร พร้อมทั้งให้นักเรียนได้นำเสนอแนวคิดการประดิษฐ์ของตนเองและเพื่อนๆ ได้เสนอแนะในงานประดิษฐ์อย่างสร้างสรรค์ สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา โดยเป็นกระบวนการเชื่อมโยงความรู้ที่มีอยู่เข้าด้วยกัน อันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาใหม่ ที่คิดใช้เพียงใช้เวลาเพียงสั้นๆ อย่างรวดเร็วหรือยาวนาน โดยมีลำดับการคิด คือการเตรียมการจากสภาพปัญหาที่กำหนดให้ เกิดความคิดฟักตัวเพื่อค้นหาแนวทางที่เป็นไปได้อย่างหลากหลาย แล้วเกิดความคิดกระจ่าง โดยการเลือกแนวคิดที่เหมาะสมมาใช้ และทดสอบความคิดให้เป็นจริง ด้วยการปฏิบัติแบบร่างความคิดให้เห็นผล รวมทั้งการวิจัยของอานนท์พิลาพบว่า การจัดการเรียนรู้ทักษะปฏิบัติงานอาชีพ โดยใช้รูปแบบโครงงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีประสิทธิภาพประสิทธิผล นักเรียนมีความก้าวหน้าในการเรียนรู้เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหกหนึ่ง และนักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก จากการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ข้าพเจ้าจึงได้นำมาออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยริเริ่มนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน พร้อมด้วยการประยุกต์ใช้สื่อ วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น และใช้สถานการณ์ในการแก้ปัญหาที่ท้าทาย มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ แล้วนำไปทดลองใช้เบื้องต้น กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง โรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่ เพื่อปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสม แล้วจึงนำไปใช้จริง กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ในการพัฒนาในภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคาดหวังจากการศึกษา เอกสารศึกษา เอกสารตำราตลอดจนงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการที่ได้นำไปทดลองใช้ในการจัดการเรียนการสอน และปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ เป็นอย่างดีแล้ว ข้าพเจ้าจึงมีความมั่นใจว่า การจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้นี้ จะส่งเสริม การเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพ ให้บรรลุเป้าหมายของหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนนักเรียนได้นำความรู้ที่ได้รับ ในห้องเรียนไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้มากยิ่งขึ้น ตามความมุ่งหวังของหลักสูตรสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน ต่อไป ขอขอบคุณครับ